สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม โซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานจริงวันนี้ผมจะพาพี่ๆมารู้จักกับ inverter ราคาถูก พวกนี้กันนะครับ เริ่มจากฝั่งขวามือนะครับเรียงมานะครับ จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดที่ตัวนี้นะครับ ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมก็เรียกมันว่า inverter ราคาถูกนะครับ เพราะว่า inverter พวกนี้เป็น ชนิดเป็นหม้อแปลง switching นะครับ ซึ่งนิยมใช้มาก ในวงการโซลาร์เซลล์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดนอนนาชุดนอนไร่หรือว่าเป็นทำเป็น power box เป็น ชุด camping นะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งในรถนะครับผมรถบ้านนะครับผม เพื่อแปลงไฟจากไฟ DC กระแสตรงนะครับ เป็นไฟ AC กระแสสลับนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อดีข้อเสียของ inverter พวกนี้เป็นอย่างไรนะครับผม ผมจะเริ่มตั้งแต่ ตัวนี้นะครับผม DA 3,500 วัตต์เนี่ยครับผม inverter พวกนี้ลูกค้าส่งซ่อมนะครับ ผมได้ ซ่อมและแก้ไข เสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อดีข้อเสียของ inverter พวกนี้ให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับผม ครับพี่ครับตัวแรกครับ เป็น inverter ยี่ห้อครับ DA 3,500 วัตต์นะครับ เป็น pure sine wave แท้นะครับผม ไฟออกที่ 226 โวลต์นะครับผม pure sine wave 50 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือรุ่นนี้เป็น inverter ที่กำลังยอดฮิตนะครับผม มีราคาถูกนะครับ เป็น pure sine wave แท้นะครับผม เครื่องนี้ลูกค้าส่งซ่อมนะครับ เนื่องจาก ต่อแบตเตอรี่ผิดขั้วนะครับผม ระบบ 24 โวลต์นะครับ แต่ว่าลูกค้าต่อแบตผิดขั้วโดยเปิดสวิตช์ไว้นะครับผม ทำให้ การ์ดไดเสียนะครับผม นี่ครับผม มันเสียนะครับผม เพราะว่าลูกค้า เปิดสวิตช์ไว้แล้วก็ต่อผิดขั้วทำให้ไฟวิ่ง เข้า inverter แล้วก็ผ่านสวิตช์ไปหาการ์ดไดนะครับผม แล้วก็ MOSFET ฝั่งขาเข้านะครับผม เสียหายไป 8 ตัวนะครับผม ไม่รู้ว่า จะคุ้มหรือเปล่าครับ เพราะว่าการ์ดไดตัวนี้เขาต้องซื้อเป็นคู่ครับผม ก็คือคู่นี้ก็ 800 กว่า แล้วก็ MOSFET อีก 8 ตัว ตัวละ 60 บาทนะครับ ก็ รวมค่าซ่อมก็1,000 กว่าบาทนะครับผม ลูกค้าส่งซ่อมเพราะว่าลูกค้าเพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็ยังไม่ทันได้ใช้นะครับ ผมก็คือ เสียบ แบตผิดขั้วพังเลยเขาก็เลยส่งซ่อมนะครับผม ถ้าเกิดว่า inverter เก่าแล้ว ถ้าเกิดซ่อม1,000 กว่าบาทก็ไม่คุ้มนะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่ ครับผม เพราะว่า inverter ก็ตัวละประมาณ 2,000 กว่านะครับ ตัวนี้ เป็น inverter ประเภท switching นะครับผมก็คือ 3,500 วัตต์คือวัตต์ peak นะครับผม ใช้จริงแท้ใช้จริงๆนะครับเราก็หาร 3 ไปนะครับไม่ให้เกิน 1,000 วัตต์นะครับผม วัตต์ peak นี่หมายถึงกำลังวัตต์ที่ชั่วขณะนะครับผมสมมุติว่าเรา ใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับผมก็ กด วัตต์ peak ขึ้นไปถึง 3,500 เครื่องก็จะ protect ตัวเองนะครับ เราก็จะแก้ไขโดยการเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับผมก็กลับมาใช้ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใช้วัตต์ต่อเนื่องนะครับอย่างการต้มน้ำร้อน เราเปิดพัดลมไปด้วยเปิดทีวีไปด้วยหลอดไฟด้วยแล้วก็ต้มน้ำร้อน ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปถึง 2,000 วัตต์ 3,000 วัตต์ต่อเนื่องเนี่ยครับ ก็คือ MOSFET จะร้อน ร้อนแล้วพัดลมก็จะ flow ระบายความร้อนไม่ทัน MOSFET ก็จะช็อตจะไหม้นะครับผม inverter พวกนี้ไม่เหมาะกับงานหนักนะครับ ถ้าจะเป็น inverter ให้เหมาะกับงานหนักก็ เน้นไปทางพวกหม้อแปลง toroid นะครับผมไม่งั้นก็ inverter พวก high volt นะครับผมเน้นใช้กลางวันนะครับ high volt ส่วนหม้อแปลง toroid นี่ก็ เน้นแบตเตอรี่แล้วก็ เน้น ใช้ไฟต่อเนื่องนะครับผมใช้ไฟเยอะต่อเนื่องไอ้พวกเนี้ย มันใช้งานหนักไม่ได้นะครับผม ต้องรู้จักใช้นะครับผม แล้วก็ไอ้พวก inverter พวกนี้ครับผมมันจะ แค่เราเปิดทิ้งไว้นะครับ รู้สึกว่ามีอุณหภูมิ ร้อนแล้วนะครับผม อุ่นๆนะครับผมไม่ได้ใช้โหลดอะไรนะครับผม inverter ก็จะอุ่นๆนะครับผม มันจะกินกระแส standby เยอะนะครับไม่เหมือนพวกหม้อแปลง toroid นะครับผม เหมาะกับ คนที่งบน้อยนะครับผม ใช้พัดลม ทีวีตู้เย็นได้นะครับผมตัวนี้ แต่ไม่เน้น ใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกโหลดกระชากครับผม ครับผมใครที่ไม่มีโหลดกระชากก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับประหยัดนะครับผมใช้ดีๆก็ อยู่ได้ 4-5 ปีนะครับผม ระวังพวกจิ้งจกเข้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีอุณหภูมิร้อนหรือว่าไม่มีโหลดกระชากก็คือ พัดลมมันจะไม่หมุนนะครับผมมันจะหมุนก็ต่อเมื่อว่ามีโหลดกระชากนะครับผม ใช้โหลดต่อเนื่องนะครับผมพัดลมมันจะ flow นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ใช้โหลดต่อเนื่องก็คือพัดลมไม่ flow ก็คือจิ้งจกเข้า inverter พวกนี้ผมซ่อมมาเยอะครับส่วนมากจิ้งจกเข้านะครับ แล้วก็ มดเข้าไปทำรังนะครับแล้วก็ ใช้โหลดมากนะครับผม ใช้งานหนักไม่ได้นะครับผม ครับผมประมาณนี้ครับ ไปดู inverter ตัวต่อไปนะครับ ครับพี่ครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้ครับผม DC 12 โวลต์ 1,800 วัตต์นะครับผมตัวใหญ่กว่า pure sine ตัวเมื่อกี้อีกนะครับ แต่ว่าลูกค้าเอามาซ่อมเขาบอกว่าเป็น pure sine wave วัดคลื่นดูแล้วไม่ใช่ pure sine wave นะครับผม เป็น square wave นะครับ ไม่เหมาะกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภท เกี่ยวกับพวกมีขดลวดเหนี่ยวนำครับผม ก็คือใช้พัดลมไม่เหมาะนะครับผมใช้ได้แสงสว่างนะครับผม ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับหลอดไฟนะครับผม ก็ทีวีได้คอมพิวเตอร์ได้นะครับผม สำหรับคนที่งบน้อยนะครับใช้ตัวนี้นะครับผม เครื่องนี้นะครับ ลูกค้า ต่อไฟเกินนะครับระบบ12นะครับใช้ ไปต่อระบบ24เข้านะครับก็คือ MOSFET R นะครับ ช็อตพังหมดเลยนะครับผม ค่าซ่อมก็ประมาณ600กว่านะครับผมเพราะว่า MOSFET พังทุกตัวนะครับผม C ก็แตกนะครับผม สำหรับคนงบน้อยนะครับผมแนะนำตัวนี้ตัวนี้พัดลมโฟอากาศตลอดนะครับผม จะหมุนช้าๆนะครับผมไม่ต้องกลัวจิ้งจกเข้านะครับ และก็เมื่อเราใช้โหลดเยอะๆพัดลมเขาจะหมุนแรงขึ้นนะครับตัวนี้ ครับไปดูตัวต่อไปนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับ เป็นคลื่นไฟออกเป็น Modify Sine Wave นะครับผม ไม่ใช่ Pure Sine นะครับไม่เหมาะกับพวก inductor หรือว่าพวกพัดลมประเภทขดลวดเหนี่ยวนำเช่นกันครับผม สำหรับใครที่จะเอาไปใช้กับพวก ทีวี พวกแสงสว่าง ชาร์จโทรศัพท์ก็ สามารถใช้ได้นะครับผม เครื่องนี้ครับ ไฟออก210โวลต์นะครับ52เฮิรตซ์นะครับผมที่วัดได้นะครับ เป็น inverter Modify Sine Wave นะครับผม ตัวนี้นะครับผมราคาประมาณพันต้นๆนะครับผมใครที่จะใช้ก็ เลือกใช้ให้ ถูกประเภทนะครับถ้าเกิดเอาไปเป็นชุดนอนนาก็ มีพัดลมด้วยก็ไม่แนะนำนะครับชุดนี้ครับไปดูตัวต่อไปกันครับ ครับพี่ครับตัวนี้ก็เป็นระบบ12ครับเป็น pure sine wave แท้นะครับผม เหมาะใช้สำหรับประเภทขดลวดเหนี่ยวนำได้นะครับแต่อย่าให้เกิน limit วัตต์ของ ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ 1,000 วัตต์นะครับถ้าใช้จริงก็หาร3ไปนะครับประมาณ300 วัตต์ครับถ้าใช้กับ พัดลมก็ใช้พัดลมตัวเล็กได้นะครับไม่เกิน100 วัตต์นะครับพัดลมได้นะครับตัวนี้เป็น pure sine wave แท้นะครับ คนที่ประหยัดนะครับผม ในราคาประมาณ พันต้นๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นำไปใช้นะครับก็เวลาไปใช้ก็ ปิดเครื่องทุกครั้งนะครับก่อนเสียบ แบตเตอรี่นะครับป้องกันปัญหา เสียบแบตผิดขั้วนะครับ ถ้าเสียบแบตผิดขั้วมันจะ ส่งตรงถึง IC นะครับผมทำให้ IC ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม เพราะว่า ถ้าเกิดเราเสียบเบียดผิดขั้วเฉยๆนะครับ โดยเราปิดเครื่องไว้จะทำให้ฟิวส์ขาดเฉยๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์ไว้ มันจะทำให้ส่งผลต่อ inverter นะครับทำให้ inverter เสียหายมากขึ้นนะครับผม ครับ ดูตัวต่อไปครับ ครับพี่ครับตัวสุดท้ายแล้วครับ เป็น inverter ที่ถูกที่สุด นะครับผม ตัวนี้น่าจะประมาณ 500-600 ครับผม เขาระบุว่า DC 12 to AC 220 นะครับ แต่พอวัดค่าจริงได้แค่ 138 โวลต์นะครับผม 50 เฮิรตซ์นะครับ เป็น Square Wave นะครับผม เป็นคลื่น Square Wave นะครับ ไม่เหมาะกับพัดลมนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้กับพัดลมนะครับ ก็คือพัดลม 60 วัตต์นะครับผม เขาบอกว่า 1,000 วัตต์ ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถอดซ่อมข้างในที่บอร์ดเขาระบุว่า 150 วัตต์นะครับผม แต่สติกเกอร์ระบุว่า 1,000 วัตต์นะครับผม ก็คือ โอ้อวดเกินจริงนะครับ สำหรับใครที่จะไปนอนนานะครับผม ชุดนอนนานะครับ ไม่แนะนำใช้กับพัดลมนะครับ ชุดนี้ใช้กับแสงสว่างชาร์จมือถือได้นะครับ ถ้าใครจะใช้กับพัดลมก็แนะนำให้ใช้แบบเป็น pure sine wave ครับ บางคนใช้คลื่น square wave นะครับ ใช้กับพัดลม ปีหนึ่งเปลี่ยนพัดลม 3 ตัว 4 ตัวนะครับ แล้วก็บอกว่า พัดลม ยี่ห้อไม่ดีนะครับผม ไม่ทนนะครับ ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ เราใช้ inverter ผิดประเภทนะครับผม ถ้าเราจะใช้กับพัดลม เราก็ใช้แบบ pure sine wave นะครับผม พัดลมจะได้อยู่ กับเราไปนานๆนะครับผม แล้วก็ inverter ก็จะ ทนนะครับผม ถ้าเราเลือกใช้ถูกประเภทนะครับผม สำหรับวันนี้โซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานจริงนะครับ ก็ ขอแนะนำพี่ๆ เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ